นะครับคือลักษณะของการเทรด sideway เนี่ยอันดับแรกนะครับอันดับแรกเนี่ย เวลาที่กราฟเป็น sideway ให้เทรด sell high buy low ให้เทรดกลับตัว ใช้โซนในการจำลองง่ายๆไปเลย เด้ง sell ย่อ buy sell high buy low เหมือนเดิมแบบนี้ปกติ นะครับแล้วก็พยายามใช้คำว่าติดตามแต่ไม่เกิดการตีความมากจนเกินไป เกิดการตีความมากจนเกินไปคือ ตรงนี้น่าจะ break high ได้ ตรงนี้น่าจะ break low ได้ เราต้องการแพ้ 1 ครั้ง เราต้องการแพ้แน่ๆแหละเรายอมแพ้ได้นะครับเราต้องการแพ้เนี่ย1ครั้งตรงไหนก็ได้แพ้ได้หมดแหละ นะครับแต่ลักษณะเนี่ยแน่นอนว่าเราจะเผื่อประมาณนี้ว่าอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าเช่นก่อนหน้านี้ เทรนอาจจะมาเป็น bearish เทรนอาจจะมาเป็นขาลงเพราะฉะนั้นถ้าเบรกโอกาสที่จะเบรกลงต่อก็มีมากกว่าให้ไปดูว่าไอชุดที่เป็น sideway ตรงนี้ฮะหรือว่าชุดของการพักฐานเนี่ยเราอาจจะดูใน time frame เล็กเช่น15 นาทีต่ำ15 นาทีลงมาอาจจะเป็น15 นาทีถึง5 นาที เพราะฉะนั้นเทรนหลักหรือว่าเทรนใหญ่เช่นสมมุติว่าก่อนหน้านี้30 นาทีหรือ1 ชั่วโมงเนี่ยเป็น bearish โอกาสที่จะลงต่อนั้นมีมากกว่า ระหว่างทางหรือตรงกลางนี้อาจจะเป็นเพียงแค่การพักฐานเพื่ออยู่ในแนวโน้มเดิม แต่เวลาการเทรดหรือว่าการเก็งกำไรแถวแถว position แบบนี้สถานะพวกนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือ คำว่ารอบนี้ break high แน่รอบนี้ break low แน่เราจะไม่ทำ สมมุติว่าภาพนี้ครับ รอบสวิงต้องดูด้วยนะฮะว่ารอบสวิงที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ high low เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ความเสี่ยงเราใช้เท่าเดิมนะฮะก็คือไม่เกิน500น้อยกว่าหรือเท่ากับ500จุดไม่เกิน500นะครับให้ตาม movement แบบนี้ไปก่อน ให้ตาม movement แบบนี้ทั้งหมดเช่น รอบ swing low high เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ high low ตรงนี้ถ้าจำลองได้จำลองไว้เลยมันไม่ได้มีความชัดเจนหรอกว่ามันจะต้องใช้ high low นี้มันอาจจะมี low ที่ต่ำกว่านี้ได้ แต่เวลาที่เราจำลอง swing low นะครับที่ดึงกลับขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยๆเราได้รอบในตัวของ retest Fibonacci ต้องเกิน 23.6% นะครับไม่ต้องถึง 38.2 นะเพราะเดี๋ยวมันไม่ได้เล่น ให้จำลองไป swing high low สมมติเนี่ยฮะภาพนี้เราได้ swing low 2 swing low 1 swing high หรือได้ swing low high ชุดพักฐานเราจำลองตีกรอบระยะ sideway ไปก่อน นะครับเพราะว่า movement เนี่ย ชุดที่เคยเป็นเทรน มันจะไม่สามารถเป็นเทรนได้ตลอด ก็จะมีช่วงเวลานะครับการพักฐานพักตัวเป็น sideway นะครับแล้วเมื่อจบ sideway เขาก็จะกลายเป็นเทรนอีกทีหนึ่งนี่คือ cycle ที่เราสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายๆนะครับนี่คือ cycle ที่สามารถทำความเข้าใจได้ ซึ่ง detail และรายละเอียดเนี่ยมันก็จะมี pattern เนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ให้เพื่อนๆที่ เริ่มทำความเข้าใจเนี่ยเข้าใจแบบนี้ไปก่อนก็คือเมื่อจบเทรนเดี๋ยวก็จะกลายเป็น sideway เมื่อจบ sideway ก็จะกลายเป็นเทรน หรือกราฟเขาวิ่งแรงมากที่เราใช้คำว่า high volatility วิ่งแรง นะครับเดี๋ยวก็จะมีช่วงของการพักตัวก็คือวิ่งเบา นะฮะวิ่งแรงก็จะกลับมาวิ่งเบาและไอ้จังหวะวิ่งเบาๆเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนจะบอกว่าอุ๊ยกราฟไม่น่าเทรดเลยไม่เลือกทางสักที วนอยู่แบบนี้ไม่รู้จะเอาทางไหนทางไหนก็ได้สักทีหนึ่งยังไม่ไปสักที เราจะชอบใช้คำพูดแบบนี้เราจะรู้สึกแบบนี้แหละส่วนจะพูดไหมนั่นก็อีกเรื่องเราจะรู้สึกประมาณนี้ว่ากราฟไม่ค่อยวิ่งเลือกไม่เลือกทางสักที ให้รอ นะครับเดี๋ยวแรงมันจะกลับมา cycle มันเป็นแบบนี้ครับอันนี้คือทำความเข้าใจง่ายเลย นะครับวิ่งแรงๆเดี๋ยวจะกลับมากลายไปเป็นวิ่งเบาๆเดี๋ยววิ่งเบาๆก็จะกลับไปวิ่งแรงถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึง triangle ก็คือเป็น pattern ที่ทุกคนน่าจะทราบทุกคนน่าจะเข้าใจเป็นสามเหลี่ยมจากรอบ swing low high กว้างมากๆค่อยๆแคบลงแคบลงแคบลง แล้วกลับไปเลือกทางใดทางหนึ่งโดยการใช้ trend line หรือ speed line ในการ จำกัด swing low high ที่ค่อยๆแคบลงจำกัด movement รอติดตามว่ารูปแบบการเคลื่อนไหวต่อๆไปเนี่ยจะเป็นแบบไหน นะฮะ ซึ่งการพักตัวก็จะมีหลายแบบแต่ผมขอจำลองว่ามันเป็น sideway แบบนี้เป็นหน้าตาที่ทุกคนเข้าใจง่ายๆ นะครับวิธีการวางสถานะเวลาเราเรียนมาหรือว่าตามทฤษฎีเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่า sideway เราก็จะ sell แนวต้าน buy แนวรับ ต้านรับใช้ได้หมด demand supply ใช้ได้หมด นะครับทฤษฎีไหนก็แล้วแต่ใช้ได้หมดให้เราเข้าใจว่าเราก็ยังกำลังคงอยู่ใน movement นี้นะ ให้เรากำลังเข้าใจว่าเราอยู่ใน movement นี้แหละ สิ่งที่เราต้องทำก็คือไม่ต้องคิด ว่าจะเลือกทางฝั่งไหน เล่นไปก่อนแม้ว่าน้ำหนักหรือโอกาสจะมีมาก นะครับถ้าใครที่เป็น day trade อยู่แล้วยิ่งไม่ต้องคิดเรื่องพวกนี้เลย นะครับเรื่องทิศทางเรื่อง direction เนี่ยไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนึงถึงขนาดนั้นเลยถ้าใครที่เป็น day trade อยู่แล้วนะ แต่สำหรับสิ่งที่ผมแนะนำเลยก็คือว่าดึงกลับขึ้นมา ไอ้รอบแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้า ดึงกลับขึ้นมาเนี่ย เล่น sell high buy low ปกติไม่ต้องคิดเยอะอะไรมันจะไม่ได้เป๊ะหรอกแต่เรารู้อันไหนคือโซนต้านอันไหนคือโซนรับ มันอาจจะเล่นได้ตามภาพนี้ครับ ยกตัวอย่างนะตามภาพนี้ อาจจะได้ถึง8ครั้ง นะฮะสามารถเทรดได้ถึง8ครั้ง ซึ่ง8ครั้งโอกาสชนะ มีมาก โอกาสที่จะแพ้ ก็จะมี2กรณี1ก็คือ ราคาแลบก็คือเบรกแต่ดึงกลับเบรกเก๊ะ2ก็คือเบรกจริงๆ แต่ว่า1ครั้งนะครับหากแพ้แบบชัดๆผมมองว่ารับได้ ต่อให้เราวาง RR แค่1ต่อ1นะ ให้เราวาง RR แค่1ต่อ1ก็ยังคุ้มอยู่ดี win rate ก็ยังมากกว่าสิ่งที่เราคิดไปเองว่าน่าจะเบรกนะตรงนี้ น่าจะหลุดได้แหละตรงนี้เขา test มาหลายรอบแล้ว ลึกๆให้ลองถามใจตัวเองดูว่ามันน่าจะหลุดเพราะเราอยากให้หลุดหรือเปล่า มันน่าจะขึ้นเพราะเราอยากให้ขึ้นหรือเปล่า สิ่งที่มันทำยากที่สุดก็คือทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความรู้สึก นะฮะ หรือเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกวันเนี้ย เราตั้งใจมากๆเลยนะอยากทานอะไรที่มันแบบแซ่บๆเลย ตั้งใจอยาก ไปร้านส้มตำ เราตั้งใจอยากไปทานส้มตำ สุดท้ายก่อนที่จะเข้าร้านส้มตำจริงๆแล้วเราจะไปเลี้ยวเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอาจจะยาก แต่ผมพูดเลยว่าต่อให้เรา จะเลี้ยวเข้าร้านก๋วยเตี๋ยว มันก็คือความรู้สึกที่เราไม่อยากทานส้มตำแล้วตอนนั้น สิ่งที่ยากที่สุดของมนุษย์คือการทำตรงกันข้ามกับความรู้สึก อยากให้ขึ้นเราไปกด sell อยากให้ลงเราไปกด buy อันนี้คือเรื่องยาก เพราะฉะนั้นลึกๆแล้วทุกคนจะมี สถานการณ์จำลองเพื่อตอบสนองความต้องการ หรือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นอันนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากให้ทำก็คือว่าให้ตามไปเลย นะให้ตามแบบนี้ไปเลย แพ้เนี่ยเอาชัดๆ แค่1ต่อ1ก็ยังถือว่าเป็น win rate ที่ดี1ต่อ1ภาพรวมผลรวมบวกลบกลายเป็นบวก อันนี้มัน พื้นฐานมากๆนะ พื้นฐานมากๆ แต่หลายคนมองข้ามไง นะผลรวมเนี่ยก็ยังกลายเป็นบวก แล้วเราจะเก็บเท่าไหร่ดีล่ะ ต่อไม้ถึง มองว่าสวย เราจะเก็บเท่าไหร่ดีล่ะ ต่อไม้ถึงมองว่าสวย ต่อสถานะต่อ position เนี่ย ถึงมองว่าสวย เพราะว่าสิ่งที่จะทำยากอีกเรื่องหนึ่ง โอเค เข้า buy ปลายไส้ เข้า buy โซนล่าง เข้า buy bottom จะไปเก็บที่ top เลย สูงสุดเลย แนวต้านเลย บางทีอาจจะ ทำให้ถึงบ้างไม่ถึงบ้าง จะโดนหน้าทุนบ้างก็เป็นไปได้ นะครับ เราจะเก็บเท่าไหร่ดี 1ก็คือคำนึงเรื่องของ RR เป็นหลัก 2 ไอ้รอบ swing low high เนี่ยเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่า swing low swing high เขากว้างกันอยู่ที่ประมาณ 2,500 จุด นะครับ ให้เก็บระยะประมาณ 60% ของรอบสวิง ให้เก็บระยะประมาณ 60% ของรอบสวิง 60% ของ 2,500 คือเท่าไหร่ ก็คือ 1,500 นะครับ คือ 1,500 ได้มากกว่านั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไป นะฮะ 60% ของ 2,500 เท่ากับ 1,500 จุด นั่นหมายความว่าเนี่ยครับคือ TP ที่เราจะล็อกเอาไว้ ความเสี่ยงเราถูกจำกัดเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็คือ 500 พอคำนึงถึงเรื่อง RR มาก็สอดคล้องกันว่าในระยะของการเก็บรอบนี้ก็คือ 1 ต่อ 3 เก็บ 2,000 ได้ไหมได้ เก็บ 2,500 ได้ไหมได้ แต่จะไปถึงทุกออเดอร์ไหมอันนั้นไม่ทราบ แต่รอบสวิงเฉลี่ยอยู่ที่ 2,500 ถ้าเราจะเก็บแค่ 60% ของรอบสวิงที่ 1,500 ทำได้ และทำได้ง่าย มีโอกาสทำได้ง่ายและเกิดขึ้นได้มากกว่าที่จะเก็บเต็มรอบ ไปต่อก็แค่ขายหมู ไปต่อเดี๋ยวก็รอเล่นหน้าเทรดตรงข้าม เพราะมันเป็น sideway ทำได้อยู่ แต่บางทีไปรอเก็บ 2,500 เป๊ะๆ ขาดอยู่ 200 ขาดอยู่ 300 วนกลับมาหน้าทุน ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผม save มาให้แล้วค่อนข้างที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องของการบวกแล้ววนกลับมาโดนหน้าทุน บวกแล้วไปไม่ถึง buy แนวรับไปไม่ถึงแนวต้าน sell แนวต้านลงมาไม่ถึงแนวรับ RR คุ้ม RR สวย ประมาณ 1,500 ก็คือ 60% และเราทำแบบนี้ครับ 8 รอบ 7 รอบ มันจะต้องมีรอบหนึ่งที่แพ้เนาะ ก็คือเอาใช้ 7 สถานะ 7 position กรณีที่เป็น best case คือได้ 1,500 หมด ดีกว่านั้นยอดเยี่ยมกว่านั้นคือเกินไปเลย 2,000 ไปเลยนะครับ แต่ 7 สถานะหรือว่า 7 position เนี่ย บวกลบจะเท่ากับบวก 15,500 นะครับ ขออภัย ประมาณ 1,500 point หรือว่า 1,500 จุด แพ้ได้ไหม สักรอบหนึ่ง 500 จุด เพื่อเป็นใบเบิกทางนะ เพื่อเป็นใบเบิกทางว่าจะลงต่อหรือจะขึ้นกันแน่ แต่ลึกๆเข้าใจได้อยู่ว่าก่อนหน้านะครับ ภาพใหญ่เขาเป็น bearish มาก่อน โอกาสที่จะเป็น bearish ต่อมีมากกว่า แต่จะดึงกลับอันนี้ก็เข้าใจได้เหมือนกัน อาจจะเป็นโซนแข็งๆนะครับ แล้วโซนนี้อาจจะเป็น demand หนักๆเลยใน time frame day บวกลบเท่ากับบวก 11,000 สุดท้าย เราก็มาพูดกันประมาณว่า แย่จัง มองผิด คิดว่าจะขึ้น แต่เขาไม่ขึ้นเขาลง แต่ก็จ่ายแค่500ยอมจ่ายอยู่แล้วนะครับ ยอมจ่ายอยู่แล้ว สักทางหนึ่งอ่ะ ไม่ว่าจะขึ้นหรือลง เรายอมจ่าย เราจ่ายได้อยู่แล้ว แล้วผมอยากให้เพื่อนๆทำแบบนี้ ในสถานการณ์จริงนะครับ ในสถานการณ์จริงนะครับ แน่นอนแหละครับว่าตัวของจุดเข้าเนี่ย เราก็จำลองในกรณีที่มันยอดเยี่ยม ซึ่งบางทีอาจจะถึงบ้างไม่ถึงบ้าง แต่เรามีโซนที่เรามองว่ามันสามารถจำลองได้อยู่แล้ว นะครับมันมีโซนพวกนี้ให้เพราะนั้นให้ทำตามแบบนี้ นะครับ ส่วน ดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้ยอดเยี่ยมมากก็คืออาจจะมีส่วนหนึ่งเพื่อที่จะล็อกกำไรเอาไว้สัก 500นะครับล็อกกำไรเอาไว้สัก 500 เพื่อที่ว่าจะได้เอาไอ้500 ที่เราล็อกไว้เนี่ยไปเล่นต่อในครั้งถัดไป แล้วกรณีที่เลวร้าย เวลาแพ้ก็จะไม่เข้าเนื้อแล้วก็ไม่เข้าทุน นะครับ เพราะนั้นนะครับนี่คือ ช่วงเวลาที่เราสามารถปรับใช้ได้ ในกรณีที่ movement หรือรูปแบบการเคลื่อนไหวของราคาเป็นการพักฐาน หรือว่าเป็นการพักตัว นั่นเอง